พักอะไรไปลองไวบาทเนาะติดแอร์ก็ได้บาทเนี่ยเออติดแอร์ก็ได้ไลองวบาทนี่ยงามบ่กู้วช่ำบอกกระตอบแต่นั้นกล้วเไรเนาะอาแก้วฮากะดีกอาจยน้ำลายด้วแก้วซีเนี่ยจะลา้มาซอยนอกนอกอาจจะบอกจซีคือซีคนเ้าเป็นมนุ์เดียวกันถึงจะจนได้รวยก็ตาม พ่อแขกความสมัคิ <S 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 ีซึ่งกันและกันมีกำลังใจมีน้ำใจมีจิตใจกันสวยอเลือกันในเวลาได้เขาสืเลือนในเวลาเขาตกตุกอรเงยเบิ่งคือคือคือเบิ่งคือเบิ่งคือเฮาเห็นนั่นแหละต้องให้มีการสำนึกถึงบุญและุณคือการมีการตอบแทนเป็นน้ำใจก็ตามการสมคิดซึ่งกันและกันใี้คิคิดเห็นที่เหมาะสมกับสังคมและเหมาะสมกับชีวิตในส่วนตัวของเรากระครดีอวที่แก่หน่หลายคือ บขาสร้างนในนอฟอินอนอฟที่ไดอยเซสาลเวลามาส,สนทนามาประกอบส่วนเป็นคนหนึ่งที่มีน้ำมือน้ำใจการันสนุน์ไฮบาลแก้วในวันนี้ซึ่งเขาจะมีอย่างกาันตามแค่เขามีการร่วมมือร่วมงานร่วมการ,ารการจุกรลกัอกันและกันก่อนเยวมีแจนอะไรหลายตัว อ๋เนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วมาบารนี้ป้าตพี่น้องเอ้ยตุ้มตุ้มตามตามแอมแล้วพี่น้องเอ้ยบารน,น,นี้เนาะเอ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, กันพวกสุขุสุขชนน้องพี่น้องบ,าบา่กว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลวันนี้ก็มาพบกับบ่าวน,น้อยเสียงไล่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะหลังจากอ่าน,นี่แหละพี่น้องทางบ่าวน,น้อยเขาไปกินข้าวกินน้ำมาบารนี้ป้าต้อหายใจนำกระพุทันว่าจะสาบิน้องเอ้ยบาร์นี้หักหักหักมีอ่าสร้างมาซอยอีกน้องพี่น้องเนาะ โอ้ท oh, ั้งน้องอเบยเพื่นกับหวนอยู่พี่น้องเอ้เราก็ได้โอ้บัตมาอ่อเติมแล้วพี่น้องเอ้บัตเนาะอ้าทษขักขักขักโอ้สบายดีเด้อสบายดีเด้อโอ้สบายดีทั้งบอระแล้วก็โอ้ทั้งน้องอเบยพร้อมพี่น้องเอ้เนาะอ้าโตว่ายอยู่นี่เนาะบอลาเนาะขักเฮ้ไอ้นี่ว่ายเนาะแม่นแม่นแมน ตั้งไปยังรางวัลด้วยน่าต้องไปดองเลยโอ้โสร่งภาพปะเทัน้องใหม่น้องใหม่สซยันั์น้องอบเบย์โอ้โหไปดังเลย แอมพ่อหยุดรอเดี๋ยวขอไปเบิ่งทางทางนี้ก่อนพี่น้องไรบาทนี่เนาะโอ้โหโอ้ถูเบิ่งบาทนี่เขามาเบิ่งทางในก่อนสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอ๋อขักอะไรเพีองไรบาทนี่เนาะติดแอร์ก็ได้บาทนี่เออติดแอร์ก็ได้พี่น้องไรบาทนี่ขักติดเพดานพร้อหม้อสั้นทางการ แว่นแว่นโอ้กายได้แล้วทั่วงามและงามสุดเละงามแล้วงามแล้วอ้มาทางนี้เป็นไอจสบายดีทั้งเกดอ๋อเป็นอะไรงามบ่๊ะกว่าชั่มบอ๊ะกับตบแต่นันกลัวเลยนุ๊หรือว่ากับตบตะนันกัอ่ะเป็นอะไรกับฮื้อหรือออกเปิดแล้วเนาะกับตบทางบ้านบ้านบ้านแม่ก็บานณา อ่อบรรณาธิ์ทองอันดีที่สุดก็สําเร็จเป็นที่เรียบร้อยคือเปิดว่าอะไรเปิดน้องถวากเครื่องมือครบทางสร้างเพิ่นแล้วนะ้เพื่อนมือเดียวเราอ่านเครื่องครบให้แล้วแต่ว่านเหุ่โอ้แม่นได้เมนได้แตกระเห็ดไว้เมนเมนเห็ดไว้เลยแต่ก็เห็ดมีสองอันกล้องประตูอืมมีสองทางเข่า อยางหนึ่งออกไปล้างบ้านแมนย่าเวลาเพิ่นมีข่าปลอดภัยอ่าลูกลูกชายเบ้าย่าตัมกันเนี่ยออกมาไอออกซองคูเลยเหมือนกันภาไปเรียกเพราะว่าเพิ่นสายไว้เนี่ยแต่ละคนไว้ไม่เห็นเลยโอ้พยันตัมกันโอ้ได้ได้ชากได้อยู่ได้เนาะได้หลายหลักไปเนาะ ติดแอร์เด้อบ่ดี้เด้อติดแอร์เลยของขันอ๋อหามเทียหามเทียวไปไว้ประสบความสำเร็จเนาะแมนฝานนี่ร้างวัดสกูดอกสุดท้ายเรียบร้อยอ๋อยังสองแผ่นเนาะนี่เอาไว้เห็ดแนวจำเป็นต่อไปอันนี้ส่วนของอันผ้าแถบก็ไว้กระชีดได้อ่าเก็บไว้แมนแมนตรงมี้หลอดแนวเห็ดต้องมีต้องมีแนวเห็ด อนาเลยต่อไปอยู่จ้องขอบุณขอุท้งนั้ดอกแก้วแก้วจะ้เยโรเรียนใ่มากทงหวนนรับเลือองลือนนี้ ทั้งวลากาที่ไ <ideia> ด <multitude frog oples> ้ผ่านทั then, right? um, uh, ้ง so น <can> ันไอแก้วพืชทั้งน้ำในเป็นดันส่วนเสียมเนาะก็ได้เห็ดอันนันาจะดูบ้านนั้นกวอ่งสวัสดีไอแก้วไปเลยพักบ่ะสวัสด้ดยว้าวสางเอาสุดยอดรอแล้วเป็น ควมนักกินใจการประกอบสวนสนับสนุนได้เสียเวลาเวลามาสนับสนุนนำเบาแก้วพี่น้องมาเสริมต่อกันเละกันโดยกันเละกันครับพี่น้องสมุทรสงครามเขาคุณหลายด้วยท่านพี่เขาไม่เย็นมันคนนี้ลำด้วยลำด้วยทุกส่วนโดยโดยคส่วนหลายบุคคลเขาใจหลายโอ้สุดยอดสุดยอดเป็นทางเงินนานาสั่งเป็นทางดีเจเสียงคือเล่นลายรออีกน่าใสกันรออีกว่าเดียวมาใหม่บัตร ครับเมื่อบัดนี้เนาะแต่งตัวสลูเลยผุ้เศรสิไปเที่ยวไเนาะยังโสดวะสาวสดสดแต่ม่ปหมดสดหาอย่างครับสดคนมันแกแล้วหยอกเด้อหยอกซื้อคือว่าอันฉางเราแกแห่งสดเป็นเราเนาะเราเจดีมีการสร้างก็รอเลยสร้างรูปทรงรูปทรงรูปรอสำหรับหอกแก้วนาะพี่น้องจะเป็นคนหนึ่งมีนิจิใจการสนุนเลย การทำทานบุญคุณทุกส่วนให้มันยงิ ah. okay. ่งมันคนยืนเป็นกำลังใจส่วนการให้พรกันเนาะโอ้ขอบคุณให้เป็นกำลังใจการสวัสกีโดยเฉพาะเวลามาสนันสนุนเราแก้วหนึ่ง ต้องถิ่นบ้านเฮาพี่น้องๆสารทผสมโเจะอดีตอดีใจน้องไปลายทีน่อนอนได้อยู่ไร้ใสในวันนี้<อ>นะเขาขวบงอแก้วขอให้สุก<อ>ีมีใสมีโสมีใสมีดีมีหล่ามีรวยทุกคนได้หลายก็แบ่งให้นในต่างเันเยอะเสียงสองแก้วโอ้คักแค่เนาะเอต่อเพื่อนเลยคือว่าในส่วนนี้กะอันนั่งข้างขาสั่งไปนะเมันตกอยู่ หาแสนหาแสนเนาะจ้ะลบทุ่งไมมบ่กรวมหมดอ๋มลบพุ่งไมมเนาะการเลือกที่ใจใหญเลือกหาแสนเพราะว่าอันวัานีดอันเอาไปละสามแสนเนาะสามแสนวันโดยแต่ว่าไม่นี่มีจักเส้นเนาะไม่ไม่เก็ตเส้นไม่เก็ตโตเก็ตโตโตเท่าไรล์หลับหน่อยโตละสิคันผมรู้สึกทางกันไอแก้วอีกทีนึงเนาะโดยโดยหลังจากที่ว่าสุกอ่าอ่า เพือนกระท่อมนี่นะเสร็จแล้วเนาะจะสอบถามคน่ามีความรู้สึกอย่างไรแน่เนาะดีใจและเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนาะสิได้นอนเมื่อไหนเนาะขอบใจหลายหลายสี่ห้องมีการประกอบส่วนการสนทนาให้มีอยู่มีกินมีนอนมีฟักมีอาศัยนำหลายๆทุกส่วนทิ่งติ๋วดีใจได้เห็นได้สร้างได้กระท่อมที่อยู่กับได้หย่อน พี่ๆน้องๆทุกส่วนมีมาการสนับสนุนให้ได้อยู่ได้นอนได้ใส่นะทุกส่วนสำหรับทำผสมลายๆของลร่บอลก็ขอให้เป็นกำลังใจทางอุตสีเ้าอ่อกพี่น้องๆข้าพเจ้าได้ตั้งนาเอาแก้วเฮากันกว่าจะจะเจ้ยน์หพี่น้องเลยทำผสมทุกส่วน ขอให้ลำรว,วยลำรวยไล่บุคคลมีการนกินกัใจมีการสะมคีต่อการอะไรกันฮักซาเกตกันก่อนพี่น้อง,งแต่ช่วยเหลือกันก่อน,นมีการสะมคีช่วยกันหรือกัน,ม,กม,กน,กนมันก็จะอยู่ด้วยกันได้เ<ด>นาะพอพอฝันส้างคนหนีสิเป็นทางอันอ่าส้างแล้วก็เป็นทางผู้ให้พรเนาะเ <c oughs> ก่งเลยเนาะกับบุคคลใดบุคคลใดกงพอเพรว่าเจ้าเคยเข่าอเนาะเคยเข่าแบบว่าสุดควันสุดยังเขาคือสิเก่งเนาะก็จะทันมาเล้ววะก็ ขอได้ไปหอดจอดทึงอยู่โอ้ว่าน่าจะเป็นผู้สุกโบราเจเก่าอย่างี้ผก็ผู้สุกมํำเรื่องภายในคำคมน่าสมสมทุกผู้ส่วนข้าพเจ้าได้เปิดอกปุดใจในวันนี้สลับที่ผ่านมาก่อนจะเข้าจะมีคำคมที่เป็นคำขออวยพรให้หลายๆภาคส่วนในสี่ห้องเฮาก็ได้ประสบประการณ์มาจากคือคำคมเป็นพรสวรรค์ใดในด้านหนึ่งที่เหมาะสมกับสังคมนิยมที่ผ่านมาที่ได้ปล่อยให้เปิดอกพุดใจให้ท่านผู้สมได้รับสุภรำพังในวันนี้เนาะทุกอย่างกับเขา ให้มีกำลังใจหลายๆภาคส่วนการติดตามในเอฟซีเฮาพี่น้องเนาะขอให้รลำรวยทุกภาคส่วนให้มีอัญมันคนยืนคนยืนเลยคอนสองคอนเท่าเบาแก้วน้ำเนาะเบาแก้วฮังกาดีอกมีใจน้ำลายเนื้อแก้วเด้อเนาะสละไส้ซีมาซอยนอกนอกไอ้จะเบาจากซีคือซีคนเฮาเป็นมนุษย์เดียวกันขึ้นจีนรวยก็ตาม พ่อแขกคมสมคีซึ of of ça, <m ics> <m ics> ่งกันละกันมีกำลังใจมีน้ำใจมีจิตใจกันสวยอเลือกันในเวลาได้เขาสืเลือนในเวลาเขาตุกขุเรียกเบิงคือคือคือเบิงคือเบื้องคือเฮาเห็นนั่นแหละต้องให้มีการสำนึกถึงบุญและคุนคือการมีการตอบแทนเป็นน้ำใจก็ตามการสมคีซึ่งกันและกันในสัมคิดเห็นที่เหมาะสมกับสังคมและเหมาะสมกับชีวิตในส่วนตัวของเราข้อดีโวที่แก่ในหลายคือ บาสร้างีนนอฟในนอกที่ได้เสียสลลเวลามาสนสนามาประกอบส่วนเป็นคนหนึ่งที่มีน้ำจิตน้ำใจกันสนทน์ให้บอกแก้วในวันนี้ซึ่งเขาจะมีอย่างกระตามแค่เขามีการรวมมือรวมงานรวมการการจุลกัอกันละกันก่อนโยวมีใจน้ายหลไหลตัวเจ้าแน่นอนได้ฟังได้ใส่น้ำไายน้องน้องเงีคนกันค้นตาหรือคนที่มาเมินให้ในเอฟซีของเขาก็ดียวมีใจนํำหลายๆให้มีควัน อับนี่ก็คือ <aly> <ling> <ส not player> ทาง <m enfant> สร่างสร้างเพิ่นเพป่นกะซิมี่คำว่าร้ายเนี่ยนาะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นอาจจะเก่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นโคชก็อยังประมาณเนี่ยเนาะโคชกแบบแบบอ่าระวงแถเขตบ้านเัาวงอิเล็กทรอนอยังประมาณเนี่ยเนาะเพิ่นจะอาจจะร้องเพลงได้ได้เพิ่นนนี่เาะกันว่าพอไปหลอดอยู่ในี่ลาเอากระบือที่ซากันเนาะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นกะให้พรแทนทั้งบบาแก้วนั่นแองเบาแก้วกับบุกอยเก่งก็ได้เนาะนี่แต่สิ มองเมือนเ,เจ้าได้ส่วนเอเด้อในะหม่เด้อมาถือใครนะรวมหมุดทีเรียวคือน้องวว่าเรนะียกวาหาแสนพีมีการเอาของหมบทีบ่ในสมูนมนกองสัญญาีิสมุติกันนะจ้างเพื่อนนะะหาแสนเน <of yeah. S 2> าะแต่เพื่อนตัเม <ไป S 1> ื่อวานสามแสนและอันนี้พระพรก็จะให้ขานำใจเพื่อนที่เพ<ร>ื่อนเฮ็ดว่องไว้ทันใจ ชื่อว่าตอนแรกว่าพอกับกังวลเรื่องนี่แหละว่าชี้หาผูดได้เห็ดกันเลยเผื่อมาชอยกัอ้ันใจเพิ่หนึ่งเชนะหนึ่งเนกี่ไใอหลายๆเด้อขอบใจเือนรวยรวยในการใ้นส่วนของไม่เนาะของไม่นอะบาดีกทางบาลากันสิโอใช่เพื่อโดยมนสามแสนเาะโดยไม่หกตัวเม็ดบเจ็ดเ็ดหนึ่ามสามแนห้าบา ยังสารเส้นหาค่ะถ้าไม้เอาข้าพเจ้าเสด็จจับวารานาะโดยได้ครับจับวาราไปเนาะกับประมวลเรื่องไม่ขอบใจได้ได้เด้าเพราะว่าได้ชำนิกระถือเต็มที่บวารานจะได้ใจท่านให้คือครบมือหนึ่งนระพิทักษ์พืชได้สร้างกข้อคุณหลายจะเป็นการสนับสนุนให้ทัานทวงเวลาเนาะกับพลาน้าทีของไอพีเฮาจะเหตุจ้าวใจตามเหมาะสมกับสิ่งเหตุได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำใจคนหนึ่งที kind of ่แรงงานเพราะว่าบางวันเนาะคันว่าเป็นไม้มันอยู่ในจุดเดียวมีอย่งก็อีตาสางกีดว่าจาแล้วมือเดียวนะลมดีเข้าใจหลายๆมดีเนาะี่ชาวภูดอยากคุ้จักอีตาโคศคนเก่าจอดเวบพิณนอทำอยู่สี่หอเกาะดีตามกันไปเจ้ากันมาเกาะดีออกนี่แก่นำลายดื้อคนเฮาถ้าว่าอยู่ใกล้ชิดกันอาจจะเข้าใจซึ่งกันและกันในความคิดและการนำใจหรือจิตใจส่วนบุคคลพิณนอ ในส่วนของเการเงินที่อยู่ในงานข้างๆข้างนอกจะในส่วนของเงินอันทางบล่าเนาะจะจะก็จะเป็นเงินทางอันแม่ดอกแก้วเนาะจะเนาะแม่ดอกแก้วแก้วจำปาอยู่ทางเมืองนอกคือเก่าพี่น้องเลยจะจะกายังเหลืออยู่อันบางหันเนาะเขาเขาจ่ายไปทั้งเบิดมันลั่นสองอันเขาแซนเขาจ่ายไปหาแซนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเซนอันสาหาพันต่สิเลืออยู่ประมาณอันประมาณเจ็ดแสนเนาะเจ็ดแสนเจ็ดแสนอันนะเอ้หกแสนอันอันเจ็ดสิหะเนาะหกแสนเจ็ดสิหะพันเนาะแล้วจะป้าอีกครั้งนึงแก้วจะป้ขอบคุณคนเนาะขอบคุณขอบคุณทางอคุณญาจิดี่นเนาะขอบคุณแม่แก้ว ขอบคุณแม่แก้วขอบคุณเด้อแม่แก้วเที่ช่วยเหลือดลูกหลานจะได้อยู่สัมเนียบเกาเขาไม่ได้อยู่ได้เฮือนได้ชันได้อกดีใจน้ำเด้อให้หยุดควันยืนเด้อให้ร่ำให้รวยกว่านี้อีกใา่ถูกเนาะการตกแต่งการเป็นนันและช่วยของแม่แก้วการได้ได้ซื้อซ้ำซ้ำซ้ำขั้งใช่ไหครั้งแรกก็คือว่าเพิ่นซื่อเป็นนัน พาแถบมาอยู่พกแผ่นมันก็ถืออยู่อันเป็นจำนวนอยู่เมึนะกะหาแซนหาแซนกลัวและกลับมาอีกอันหาแผ่นแล้วก็ถือหาแซนเศร้า อาขอบคนได้หลายเด้อโอ้มาส่งดีไอส่งดีทางไอผุดซื้อมือแล้วบ่ไปเนาะเาาอเดี๋ยวมือหนามือหน้าติดต่อใหม้ด้วยไอเด้อโอเคโอเคโอเคทางสร้างผุดเมืองก่อนเถอะแก่แก่เลยเป็นยังไงกัเยี่ยมบุคำซสำบ่พอเลยใบชามผุเมื่งใบชามส่งยังบุคคลสำคเหล่าเลยบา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 ยแล้วไวัทันใจสร้างสองร้อยไปตังเลยโมแมนสร้างร้อยสองร้อยเกินกว่าร้อย แล้วไว้ทันใจคอนสยเพิ่นเป็นแบบสบ่ถือซากันเาพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นว่าทําดีที่สุดแล้วเนาะเราก็คําอวยพรดีเออเราก็เว้าก็แบบเรายังตื่นเต้นอยู่หน่อยนึงเนาะฮะคักคักสร้าง200เนาะถือว่างานกับเนบดีไปหน่อยเนาะเราก็เฮ็ดไวทันใจ ่แต่เรากะว่าวแบบนี่แหละกับบุตอซากันพี่น้องไอนะ้เนาะเราก็เป็นคนแบบสี่คนเฮามันกับบุคือกันทั้งแหละพี่น้องเอ้ยเรากะว่าดีครับุญพรก็ดีเนานะพี่น้องเอ้ยเราก็อยากแบบว่าวาไ,ไล่เลิศไปเลยว่าสันญ,ญาเนาะอ้าบุเป็นยังบุเป็นยังพี่น้องเอ้ยนี่แหละคือเฮาเบิ่งในการที่ผลงานเฮาเบิ่งเบิ่งติดตัวคนเฮาพี่น้องเนาะเบิ่งการการะทั่มพี่พี่น้องเอ้ยเออโอเคโอเคคือง่ายมาเนี่ยอ่ใส่กพอได้ดีแมนเฮาจะบุตต้องจะเป็นต้องตอกมันดอกพี่น้องไอ้เฮาฮื้อง่าย นี่ไหมเศษไหมออกเลยน้นองนะอออไปน้องเนาะอ๋อน้องไปน้องก็รสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกระตอบกระตุกน้องไปนอ้องอ่าจังได้ก็โอ้ดีอกดีใจนำทางครอบครัวไปหลายๆเนาะอ่าที่ว่าเวียกงานรวดเร็วเกินคาดว่าสันซะพี่นอะไรเนาะ คิดว่าบานอน้อยคิดว่าโอ้ชิซนะ่านะบอลน้อยคิดว่าเนาะหมดแล้วป้าตุ๊กเปี๊ยกเอ้ยเกินคาดเพราะว่าสร้างอ่าสร้างสองร้อยเปี๊ยกเอ้ยเนาะเกินร้อยเห็ดป,ปุบป,ป,ปับปุบปับนอนแงนตอกปุ๊กปุ๊กวงปังเผลมาเห็ดแต่สมมติคือเพิ่นว่าอุปกรณ์ครบนเนี่ยพิ่นว่าเห็ดมื่นเดียวเลยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอุปกรณ์เขายังขาดก็เพราะว่าเขาเดินงานอ่าแบบมันหลายทางนะี่น้องเนาะทางทีมงานเขาก็ได้แบบว่ามาอ่าซอยกันหลายทางมันซี่งานเนาะพี่น้องคือบอน้อยเออยไปแหละ ประจักษ์ต้มที่ดินซื้อที่ดินนะให้ตบเดินเรื่องอ่าต่างๆ็แหละน้องเพื่องมันก็โอ้ค่อนข้างชิ่งพอสมควรแต่กาเร็วเกินคาดไวเกินคาดน้องพี่น้อง,นออนงอเ,เนาะเ,เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีปูยันเจดีที่เขามาเป็นกําลังใจให้ทางบ้านน้อยและกา อ่าแต่ละครอบครัวตกตุกโดยาเพิ่นกับซอยมาแต่ละครอบครัวเนาะแตะ่ละครอบขบุญขอบคุณไปหลายๆเด้อเนาะเอใช่ถ่ายคลิปนี้บ่กหน่อยก็ขออวยพรโดยใช่ห้ทางเย็ซีผู้ใหญ,ญ่จะดีทางหลายเด้อจงดีอาจจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บใหญ่ใดความไขายยา้ใหญ่สมีเด้อปาฏิาริย์ถึงได้ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปาฏิาริย์เนานะนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบ,บ้มือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโ,โชคโชคอ่าโทษให้ก็ยามาพาดม่านให้ก็ยามาเบียดความขี้เกียจก็ยามาไก่ จังไรก็ยัมาตาวเดอ้อสาธุนพี่น้องเนะาะป้าสาวพี่น้องพ่ออกันอีพีหนาซิม,มีโปรโมชั่นยังขบมากกันรอหับสมหัวพังหับติดตามนำกันน้องพี่น้องนะเนาะอ้าขอบใจหลายๆไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดี